โดรนเนี่ยก็อาจจะยังถูกจำกัดอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้า unlock ตรงนั้นได้เนี่ยอาจจะทำให้การพัฒนามันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้น ปัจจุบันนะครับมันอาจจะเป็น early stage ซะหน่อย แต่ว่าเราเชื่อว่าด้วยศักยภาพที่เรามีด้วย passion ที่น้องๆเรามีเนี่ยเราสามารถไปเทียบเคียงนานาชาติได้แน่นอน เออผมเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมเติบโตมาเนี่ยผมก็จะโตมากับการ์ตูนญี่ปุ่นหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโดเรมอนหรือว่าหลักๆเลยก็คือกันดั้มนะครับ แล้วก็มีหนังแบบพวก Star Wars เข้ามา การที่เติบโตมาท่ามกลางพวกการ์ตูนพวกหนังอะไรเหล่านี้เฮ้ยมันคงเจ๋งนะ ถ้าแบบเราได้สามารถที่จะทำหุ่นยนต์สามารถที่จะแบบตอบสนองพูดคุยตอบกับมนุษย์ได้จริงๆ แล้วก็มาช่วยมนุษย์ได้เหมือนที่แบบโดเรมอนช่วยโนบิตะหรือว่าที่แบบเราเห็น Star Wars มันมีหุ่นเดินไปเดินมา เป็น passion ของเราว่าเออวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเนี่ยเราได้สร้างหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์ที่เราทำอะช่วยชีวิตมนุษย์ได้จริงๆ สร้าง Automatic Drone เลยสิ เรามีกล่องกล่องหนึ่งที่ใส่โดรนอยู่ข้างใน เมื่อถึงเวลากล่องนี้มันเปิดแบบอัตโนมัติเองเลย แล้วโดรนเนี่ยมันก็บินขึ้นมาเองเลยครับ โดรนเนี่ยมันถูกโปรแกรมไว้ล่วงหน้าละ มันมีความสามารถพอๆกับนักบินที่มีประสบการณ์ มันสามารถที่จะบินไปตามโรงงานในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ซูมเก็บภาพถ่ายต่างๆ แบบที่พี่ๆทั่วๆไปเขาต้องทำมาได้ พอเราเก็บภาพเหล่านั้นกลับมาโดรนกลับมาปุ๊บ มันก็อัปโหลดข้อมูลเหล่านี้ขึ้นคลาวด์แบบอัตโนมัติขึ้นแพลตฟอร์มเราแบบอัตโนมัติ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย Data ต่างๆ มันขึ้นคลาวด์ขึ้นแพลตฟอร์มแล้วใช่ไหมครับ มันก็ง่ายละ เราก็ต่อท่อเอา Data พวกนี้ไปเชื่อมกับพวกปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกว่า AI นะครับ พวก AI เอ็ม แอล ต่างๆ เอามาช่วยวิเคราะห์แทนคนได้อีก step หนึ่งเลยด้วยว่า เฮ้ยไอ้ภาพที่เราถ่ายมา มันมีรอยแตกหรือว่ารอยตรงไหนที่มันจำเป็นที่จะต้องได้รับการซ่อมแซมหรือเปล่า มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเลือกโดรนเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีแรกๆที่เราพัฒนา แท่นกลางทะเลเนี่ยอย่างแรกก็ต้องยอมรับว่าลมต่างๆมาแรงกว่าค่อนข้างเยอะ เวลาฝนตกมันก็ตกหนักจริงๆนะครับ พายุเข้ามันก็เข้าเต็มๆเลย ความที่มันมีสาร Wi-Fi ต่างๆอยู่ที่นู่นด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบหุ่นยนต์การพัฒนาหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันก็จะก็ต้อง follow ตาม standard ต่างๆที่ที่มาตรฐานสากลเขากำหนดเอาไว้ มั่นใจว่าหุ่นของเราเนี่ยมันไปช่วยงานจริงๆ แล้วก็มันจะทำให้ทุกคนที่นู่นเนี่ยปลอดภัยขึ้น มันก็จะมีกฎระเบียบของมันค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นพวกการบินนอกระยะสายตาที่ก็อาจจะถูกกฎหมายห้ามเอาไว้บางส่วนนะครับ รวมถึงการที่เราอยากจะติดพวกซิมหรือว่าพวก connectivity ต่างๆ ขึ้นไปบนโดรนเนี่ยก็อาจจะยังถูกจำกัดอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้า unlock ตรงนั้นได้เนี่ยอาจจะทำให้การพัฒนามันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้น มีการตั้งเป็น sandbox ขึ้นมาที่ที่พื้นที่วิจัยพัฒนาของสผที่วังจันทร์ระยอง ช่วยเร่งความเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยีโดรนให้เราได้มากขึ้นไปได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถไปทัดเทียมกับประเทศต้นตำรับอย่างพวกอเมริกาได้ ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นด้านหุ่นยนต์หรือว่าด้าน AI เนี่ยผมเห็นว่าก็มีน้องจบใหม่ที่เก่งๆเจ๋งๆเนี่ยเข้ามาจอยกับเราเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกปี ก็เชื่อว่ากราฟคนกลุ่มนี้ก็กำลังเติบโต แล้วก็ด้วย environment ที่เหมาะสมที่เราพยายามสร้างให้เขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาโตไปได้ได้สุดความสามารถของเขาจริงๆ ปัจจุบันนะครับมันอาจจะเป็น early stage ซะหน่อย แต่ว่าเราเชื่อว่าด้วยศักยภาพที่เรามีด้วย passion ที่น้องๆเรามีเนี่ยเราสามารถไปเทียบเคียงนานาชาติได้แน่นอน ที่ ARV อะครับเราแยกตัวออกจากสผ spin ออกมาเนี่ยตอนปี สองพันสิบแปด ด้วยเหตุผลหลักก็คือว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรเพื่อเซิร์ฟแค่กลุ่ม Oil and Gas สิ่งที่เราทำเนี่ยเราอยากที่จะขยาย Market ของเราไปในกลุ่มธุรกิจอื่น ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน ไฟฟ้า เทเลคมนาคม หรือแม้กระทั่งกลุ่มธุรกิจบันเทิง ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราได้จัด Drone Light Show เป็นครั้งแรกของอาเซียน ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราได้สร้างหุ่นซ่อมบำรุงใต้น้ำที่ชื่อว่า Nautilus ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวแรกของโลกเลยนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เปิดตัว Automatic Drone ที่ชื่อว่า Horus เป็นครั้งแรกของประเทศไทย แน่นอนครับว่าเราสามารถคาดหวังอะไรใหม่ๆจาก ARV ได้แน่นอน ปีนี้เราเชื่อว่าเราจะมี บี ยู เพิ่มแน่นอนนะครับแล้วก็พวกหุ่นต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้ แต่ว่าสัญญาได้แน่นอนว่ามีอะไรใหม่ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ